อันนี้หน้า Bena ร้องไห้อ่ะแล้วไหน
อันนี้นาบรู๊คลินร้องไห้
อ้าวเหรอแล้วหน้ามามีล่ะ
อันนี้ นาบรู๊คลินยิ้ม
เอาล่ะครับแล้วไหนหน้ามามีครับ
อยู่นี่
อ๋อมีครับด้วยสิครับ
มีครับ
อยู่ไหนอยู่แบบนี้ครับ
จูบอกนี่ครับ
อ่ะงั้นวาดลูกโป่งหน่อยบอลลูนบอลลูน
ที่มันจับได้
บอลลูนได้ไหม ใช่ครับอ่ะไหนวาดหน้า daddy หน่อยครับ daddy ได้ไหมครับ
ตัวใหญ่ๆ
อ๋อ daddy ต้องตัวใหญ่ๆผมหยิกไหม
ภูมิพี่
ไหนไหนทำผม daddy ก่อนทรงผม daddy อ๋อแล้ว daddy ต้องทำใส่กางเกงสีอะไรใส่เสื้อสีอะไรไหนวาดสิ
ชีบู
ทำสิครับทำ
แล้วก็ลบ
อ๋อแล้วก็ลบ แล้วยังไงต่อ บรู๊คลินวาด playground ได้ไหม
ได้ครับ
ไหนวาดให้ดูหน่อยครับ โอ้โห
เพกาว
มีอะไรบ้างครับ
มีสไลเดอร์
แล้วมีอะไรอีกครับสไลเดอร์แล้วมีอะไรครับ มีสวิงไหม
มีชวิง
ไหนบรู๊คลินวาดรูป รถได้ไหมครับ
ได้ครับต้องเป็นล้อครับ
ต้องเป็นล้อครับ
อันนี้ล้อ
อันนี้ล้อโอเค
อันนี้ล้อ อันนี้รถ
อันนี้รถโอ้
เสียงไร
อันนี้เสียงรถค่ะแล้วนี่เป็นรถตำรวจหรือรถอะไรครับ
รถโพลิส
อ๋อรถพลิสมาจับใครครับ
มาจาก Bena แน่ๆเลย
<laughs> โอเคเสร็จหรือยังครับ
ยังไม่เสร็จ
วาดนิวยอร์กได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไหนวาดนิวยอร์กสิครับ
ต้องหน้าตัวใหญ่ๆ
นิวยอร์กต้องตัวใหญ่ๆใช่ไหม โอ้โห
ชอบกินข้าวเยอะ
นิวยอร์กกินข้าวเยอะ <laughs> แล้วมีรูปอะไรที่บรู๊คลินอยากวาดอีกครับ อยากวาดอะไร
ลูกแอร์เพน
งั้นบรู๊คลินวาดรูป airplane ให้มามีดูหน่อยสิครับ
ต้องเพน ต้องมีอันนี้ปลากระเบน
อ้าวจาก airplane เป็นปลากระเบนได้ยังไงเนี่ย ไหนแล้วพี่แอร์สาวอยู่ตรงไหนพี่แอร์สาวอยู่ในไหน อยู่ใน airplane เหรอครับ พี่แอร์เขาสวยไหม
อันนี้ขึ้นเครื่องบินไปนิวยอร์ก
หรอโอเค ไกลไหมครับนิวยอร์กเนี่ย
ใครอะ
ไกลอะ <laughs> ไปนิวยอร์กนี่ไปหาใครครับ
ไปหามาม่าชู
โอ้ไปหาคุณย่าใช่ไหมครับ
คุณย่าเหมียว
โอ้ไปหาหลายย่าเลยใช่ไหมครับ เยอะเลย
ยายน้อยชื่อพี่ยุ
<laughs> มั่ว
ไม่ใช่